นี้มันจะมีสองแบบนะครับ ปี ตัวนี้ของลำโพงข้างซ้ายเอาสุด ห้าสิบเมตรเลยนะครับ
นอกใจ ผู้เจ้า
ลองเร่งขึ้น <laughs> ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็ ห่างหายกันไปนานเนาะ นะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่า ไอ้แถวบ้านผมมันโควิดนะครับโควิดระบาดนะครับผมก็ออกไปถ่ายคลิป มีมีทางอื่นเขาโทรมาให้ไปถ่ายคลิปอยู่นะผมไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า ออกไปปุ๊บนี่คือกลัวเขามองว่าเราไปทั่วเนาะ คือไม่เกรงเกรงใจเขานะครับแบบว่า เดี๋ยวเขาจะว่า ไปมั่วซั่วนะครับ เพราะว่ามันมีโรคระบาดอยู่เนาะ ก็เลย จะมาถ่ายของตัวเองนะครับ ก็มีพี่ๆน้าๆหลายคนเลยที่ ถามกันมาเยอะเลยนะครับ ว่า ไอ ต่อเครื่องเสียงยังไงให้แยกเบสซับกลางแหลมนะครับแล้วก็ ไอให้เสียงดีนะครับต่อสายยังไงนะครับต่อตรงไหนไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมจะมาบอกละเอียดเลยนะครับในในคลิปนี้นะครับ ก็ ไอ ไอถ้า TikTok นี่หลายคนเข้าไปดูใน TikTok แล้วเม้นผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยทำคลิปบอกใน TikTok เนาะ แต่ว่าถ้ามาเม้นใน YouTube นี่ส่วนใหญ่ผมจะจะเข้า YouTube เป็นส่วนใหญ่นะครับจะเข้า YouTube เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เลยนี่เลยเดี๋ยวผมจะ ต่อให้ดูนะครับ ว่าทำยังไง อันดับแรกเนาะเดี๋ยวจะพูดในเรื่องเครื่องเสียงก่อนนะครับอันดับแรกก็คือ ไอ้เครื่องเสียงนี่ มันต้อง อยู่เฉพาะของมันนะครับคือแบบว่ายังไงล่ะ สมมุติว่าเราใช้ปีตัวนี้ power ตัวนี้แล้วก็ตู้พวกนี้นะครับ เราก็ต้องใช้พวกนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนตู้เป็นตู้สูตรอื่น หรือว่าเสียงกลางเป็นสูตรอื่นอะไรแบบนี้นะครับ เสียงมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งเราต้องปรับใหม่อีกนะครับต้องปรับใหม่อีกไอ ทำหาใหม่ให้ให้เสียงมันกลับมาดีนะครับมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับถ้าเราไปเปลี่ยนตู้ หรือว่าเปลี่ยนปีใหม่เปลี่ยน power ใหม่โทนเสียงมันจะแตกต่างกันไปไม่มากหรอกนะครับจะจะแตกต่างกันไม่มากแต่ว่ามันจะ มีความต่างแน่นอนนะครับเท่าที่ผมเคยเคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ แต่ว่าถ้า ดอกใหม่แต่ว่าตู้เดิมนี่ก็เสียงใกล้เคียงเดิมอยู่นะครับต่อเท่าที่เคยเจอมานะ ก็เดี๋ยวมาดูเลย ว่าผมต่อเครื่องเสียงยังไงให้แยกเบสกลางแหลมนะครับ ดูคลิปนี้จบนี่เอาไปต่อนี่เสียงดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทั้งวิธีต่อสายยังไงทั้งหมดเลย ก็นี่เลย อ่านะครับอันดับแรกตัวนี้ก็คือ แอล อาร์ นะครับ สาย แอล อาร์ แต่ตัวนี้ผม ไอ้ข้างบนผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้แค่ข้างล่างรวมไปเลยนะครับ เป็นเสียงรวมปกติมันจะมีแจ็คแจ็ครวมเสียงอีกทีนึงเนาะ รวมเสียงตรงนี้นะครับ แล้วเรามาเสียบใส่ คือสายสองเส้นนี่ มันจะรวมเป็นสายเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้คือผมใช้ในกรณีที่ไอตัวบนมันไม่ดังนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นไรครับ ข้างบนไม่ดังผมเลยใช้แค่แถวล่างนะครับ รวมรวมเสียงเอานะครับ แบบเล่นแบบโมโนไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แบบรวมกันไปเลยนะครับ แต่ว่าปกติก็ใช้ซ้ายขวาละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ นี่ สายที่ออกมานะครับ อันดับแรกก็ดูปีก่อน ผมลืมบอกปี ปีปีตัวนี้มันจะมีสองแบบนะครับ ปี ตัวนี้คือปี cross นะครับ มี cross ในตัวตัวนี้คือ cross ข้างหลังคือ cross นะครับ ตัวนี้คือ cross นะครับ ข้างหน้าคือปีปรับเสียงนะครับ ส่วน cross นี่ทำหน้าที่ แบบ ยังไงล่ะ ผมผมเรียกถูกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่ามัน ตัวนี้คือตัวเร่งเสียงเสียงเบสนะครับ เร่งเสียงเบส ส่วนตัวนี้คือตัวปรับ นี่ครับ ตัวปรับ ตัวนี้ของลำโพงข้างซ้ายนี่ข้างขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ข้างซ้ายนี่ ถ้าเราหมุนขึ้นจนสุดนี่เสียงมันจะแน่นๆนะครับ เสียงจะแข็งๆแบบกระแทกกระแทกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราลดลงมาสักหน่อยหนึ่งลงมาเรื่อยนี่ มันจะมีเสียงเสียงกลางออกในดอกเบสนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนลงมาหน่อยหนึงนี่สักสัก ไม่ถึงครึ่งเซนนี่ครับนี่หมุนหมุนสุดแล้วก็หมุนกลับมาประมาณครึ่งเซนนี่ เสียงมันจะออกนิ่มๆแต่ไม่มีเสียงกลางออกนะครับ แต่ว่าเสียงจะออกนิ่มๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราหมุนสุดเลยนี่หมุนสุด เสียงมันจะออกแข็งๆกระด้างแบบ แน่นๆนะครับ เสียงแน่นๆกระแทกดอกนะครับกระแทกดอก แล้วก็ถ้าเราหมุนกลับสุดเลย เสียงกลางจะออก จะออกหมดเลยนะครับ เสียงกลางออกในดอกเบสเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่า cross หรือเปล่าเนาะ cross มันทำงานยังไง ผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ตัวนี้ผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้ตัวนี้ ซ้ายลำโพงซ้ายลำโพงขวาอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้แค่ตัวเร่งเสียงพวกนี้แหละเร่งเร่งเสียงของสองสองปุ่มนี่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วน สาย สายตัวสีขาวนี่ นี่ครับ แถวนี้นี่แถวแรกนี่ครับนี่แถวแรกนี่ คือ ไอ้ sub นะครับ sub เบสเป็นเป็น sub เบสคือไม่มีเสียงกลางนะครับ นี่ คือแถวเดียวนี่ครับนี่นี่ ตัวไอ้รูบนรูล่างนี่ครับ คือเสียงเบสนะครับ จะไม่ต่อต่อเอาสายเสียงกลางมาต่อตู้เสียงกลางก็จะเบสหายโอ้ยเสียงกลางหายจะเหลือแต่เบสเหมือนกันนะครับ เราต้องต่อให้ถูกนะครับ แล้วก็สายสีแดงนี่ นี่ครับสองแถวนี่ครับสองแถวนี้ บนล่างนี่ครับสองแถวนี้นี่ จะเป็นเสียงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ ต่อออกมา แล้วก็สายสีแดงเราก็มาใส่ฝั่งนี้ หรือฝั่งไหนก็ได้เลือกเอานะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งแดงอยู่ฝั่งนี้คือเสียงกลางเนาะ เราก็สายเสียงกลางต่อฝั่ง ฝั่งที่เสียงกลางมานะครับ ฝั่งที่เสียงกลางมา แล้วก็สายสีขาวมาเบสแล้วก็เอาสายเบสมาต่อ ที่ ฝั่งเบสนะครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจกันแล้วเนาะตัวนี้คือเป็นหลักการต่อง่ายๆของ มันไม่มีอะไรมากมายเนาะแค่เป็น pre cross นะครับ จะต่อง่ายนะครับ นะครับ คราวนี้ก็ มาดูที่การต่อสายลำโพงนะครับ การต่อสายลำโพงคือสายเสียงกลาง ผมก็มาสายเสียงกลางตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้คือสายเสียงกลางไปเส้นเดียวนะครับ แต่สายเบสของผมจะทำแบบนี้นะครับ สมมุติว่าตู้มีสองใบเนาะ มันต้องเป็นสายสี่เส้นนะครับ เป็นสายสี่สี่เส้น ผมจะเอามาทั้งสองสายเลยนะครับ นี่ตู้ใครตู้มันเลยนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้เอาไปสายเดียวแล้วก็ ไปพ่วงออกนะครับ ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับ คือตัวนี้เขาเรียกเรียกต่อแบบนี้เขาเรียกว่าต่อยังไง ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมผมไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงเท่าไหร่แต่ว่าผมต่อแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าต่อไปสายเดียวแล้วก็ไปพ่วงออกนี่รู้สึกว่าเสียงมัน เสียงก็ดังนะครับ ดังเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่ามันไม่แรงเท่าทำแบบนี้เนาะ แบบว่าสายสัญญาณมัน มัน ไอมัน ไปน้อยเกินอะไรประมาณนี้นะครับ กระแสไฟมันวิ่งไม่สะดวกอะไรประมาณนี้มั้งนะครับ น่าจะน่าจะแบบนั้นแหละนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สายที่ไปนี่ ความยาว ทั้งสองอันนี่ ผมจะไม่ให้เกินสิบห้าเมตรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ <laughs> คือมันมันยาวได้กว่านั้นอยู่นะครับ ยาวผมเคยต่อยาวสุด ห้าสิบเมตรเลยนะครับ แต่ว่าน้ำเสียงมันมันสู้แบบ ไม่เกินสิบ สิบห้าเมตรนี่ไม่ได้นะครับ นี่ครับเพราะว่าเครื่องมันไม่แรงเนาะถ้าเครื่องใครแรงๆก็ต่อยาวได้อยู่แต่ตัวนี้คือเครื่องไม่แรงผมต่อไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับ พวกสายก็รู้เรื่องแล้วเนาะว่าทำยังไง เดี๋ยวไปดู ตู้คราวนี้ สายที่ไปนี่ มันต้อง ไอ้นี่นะครับ มันอย่าอย่าให้มันไปพันกันนะครับ พยายามให้มันไปแบบ ถ้าสายยาวเกินแล้วก็โค้งออกไปนะครับ โค้งโค้งออกไปแล้วก็โค้งเข้าตู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็พยายามอย่าให้มันไปเป็นแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู อ่าอย่าให้มันมากองแบบนี้นะครับ ก็ผมเท่าเท่าที่สังเกตดูสังเกตว่า เสียงมันเสียงมันไม่แรงเท่าเท่าให้สายมัน แบบไม่พันกันนะครับ แบบพันกันแบบนี้รู้สึกว่ามันเปิดได้ไม่แรงเท่า เท่าเราเดินสายให้มันตรงเนาะ นะครับ อ่านี่อย่างแรก ส่วนเสียงกลาง เสียงกลางนี่แบบไหนก็ได้ ตู้แบบไหนก็ได้นะครับ เสียงออกมาดีเหมือนเดิม เพราะว่ามันมันไม่ได้อยู่ที่พวกตู้นี่เนาะ มันอยู่ที่เครื่องนะครับ อยู่ที่เครื่อง เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีปรับปรับยังไงนะครับ ก็ไอ้นี่ไม่เกี่ยวถอดออกเสียงก็เหมือนเดิมนะครับ เสียงเหมือนเดิมแค่มันกันลำโพงขาดเฉยๆนะครับ เอ้ยไอ้ลำโพงเสียงกลางเนี่ยผมต่อต่อตรงเลยนะครับ ต่อตรงเลยแต่ว่า ตัวนี้แค่ต่อผ่านดอกแหลมแค่นั้นเองนะครับ เบสก็นี่ครับ แค่นี้เองสองรูนี่ก็พ่วงหากันนะครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้วพันวัตต์ ส่วนข้างบนเป็นเสียงกลาง สิบสอง นิ้ว เป็นดอกคานี้ สี่ร้อย วัตต์นะครับ แหลมก็เป็นแหลมจรวดทั่วไปนะครับ แหลมจรวดทั่วไป อ่านี่ครับ ตู้นี่มันมันดังดีทุกยี่ห้อนะครับ ดังดีทุกยี่ห้อไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับว่ายี่ห้อนี้ดังดีแต่เพียงแต่ไอเพียงเพียงแต่ว่าน้ำเสียงไอ้นิ่มแข็งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบของเรานะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ซื้อสูตรนั้นนะครับ มันก็ไอมีหลากหลายเนาะแบบแข็งแบบนุ่มแบบยังไงล่ะ เบสลอยเบสสายมีเยอะนะครับ มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปรับเลย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะลองลองเสียงให้ฟังแล้วนะครับ วิธีการปรับก็คือ นี่ครับ ปรับยังไงก็ได้ ปรับยังไงก็ได้ ตามใจเราเลยนะครับ ตัวนี้คืออะไร mid bass หรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะ ตัวนี้คือเบส ส่วนตัวนี้คืออะไรไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะแต่มันก็เกี่ยวนะ เวลาเราปรับนี่เสียงจะยังไงล่ะ แต่ตัวนี้คือเสียงจะไอ้กระแทกหรือไม่กระแทกนี่ครับนี่ถ้าเราหมุนลงมาอย่างนี้นี่ เสียงมันจะเบสเบสจะลูกบางๆนะครับ แต่ถ้าเราหมุนลงไปสุดนี่เบสจะลูกแบบใหญ่ๆ เสียงแบบบึบๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนลงนี่เสียงจะเป็นแบบเสียงเบสเหมือนเบสลูกเล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าเบสเบสดังแรงเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเบสเหมือนลูกเล็ก ๆ นะครับ ผมไม่ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้คือเสียงกลางนะครับ เสียงกลางผมแล้วแต่เลย ไอ้ตู้แต่ละอันนี่มันจะปรับไม่เหมือนกันนะครับ เอาอีกอันนึงมาใส่ ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆ horn โหลดนะครับ เป็นโหลดโหลดไม้นะครับ เป็น horn โหลดไม้ ส่วนผมจะจับปรับไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนเสียงแหลม เสียงแหลมนี่ตามใจเราเลย อยากได้ดังแรงเท่าไหร่ก็หมุนไปนะครับ ผมตัวนี้ผมปรับไว้สุดเลยนะครับ ก็ไอ้บางเครื่องไอ้ปีนี่ก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ บางเครื่องนี่หมุนขึ้นแค่นิดเดียวก็ ก็แหลมแหลมมามากเกินเราก็หมุนลงนะครับ แต่บางบางยี่ห้อนี่ก็ต้องหมุนให้แรงหน่อยนะครับ เหมือนอย่างยี่ห้อนี้ผมต้องหมุนสุดเลยนะครับ เสียงกลางก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณบ่ายบ่ายสองนะครับ ประมาณบ่ายสองส่วนตัวนี้คือ mid bass นี่ คือผมเขาเรียกว่าอะไร ความถี่ต่ำสูงหรือเปล่าอะไรหรือยังไงเสียงสูงเสียงต่ำหรือว่ายังไงผมไม่แน่ใจนะครับถ้าหมุนขึ้นนี่มันจะเป็นแบบ คล้ายๆดนตรีเล่นเล่นสดอะไรประมาณนี้นะครับถ้าหมุนลงนี่จะเป็นเหมือน เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเสียงจะดังออกเหมือน ลอยๆเหมือนเครื่องเสียงรถยนต์นะครับนี่แต่ผมจะเปิดอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็ แล้วแต่ความชอบบางทีก็หมุนลงสุดนะครับนี่เป็นเหมือนเครื่องเสียงรถยนต์แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้เหมือนเครื่องเสียงรถยนต์เนาะ อ่านี่ครับตัวนี้ผมหมุนไว้ตัวนี้ ตัวนี้อันที่จริงนี่ถ้าเรามี mix เนาะถ้าเรามี mix นี่ หรือเรามี cross นะครับถ้าเรามี cross แบบ แยกนี่เราหมุนสุดก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผม คือมันหมุนสุดไม่ได้คือลำโพงเสียงกลางผมมันจะเบียดออกนะครับผมเลยเอาลงนะครับเพราะว่าผม ผม มันมี power ตัวเดียวเนาะผมแยกไอเสียงแล้วก็มันไม่มี cross นะครับมันเป็นใช้ pre แยกเอามัน คือเราเวลาเราปรับเสียงเบสนี่เสียงกลางมันปรับด้วยอะไรประมาณนี้นะครับมันไม่เหมือนแบบมี cross เนาะถ้ามี cross นี่มันจะแยกนะครับ อ่าโอเคครับก็ เดี๋ยวลองเสียงกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนนะครับ เปิดเพลงก่อน
ขออนุญาตทดสอบเสียงจากวงทีมงานครับ สวัสดี
ลดเสียง
และเจ้าภาพ
เร่งเสียง
นะครับพี่น้องผู้มาร่วมการร่วมงานวันนี้เมื่อสุขุสุขคนครับ
อ่า ดังแล้วครับ เดี๋ยวให้ฟังแค่เสียงกลางก่อนเนาะ ตัวนี้คือแค่เสียงกลางนะครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อลา เห็นป่านด้วยตาเจ้ายังนอ
ตัวนี้ก็มาเผาเผาถ่านนะครับเผาถ่าน <laughs>
กใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ้องเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ตีข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต
เดี๋ยวฟังเบสมั่ง
เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา
เดี๋ยวหมุนเบสขึ้นนะครับ
จบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮา ยินดีน้ำนองกับเขา
เร่งเร่งเสียงขึ้นสักหน่อย
เมื่อเจ้าเอาเสาลงลม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวคนสวยด้วยนะครับ เราว่าขอเพียงเดียวนี่แหละ ขอบคุณมาได้น้ำใจห้าร้อยบาทครับ เมื่อเจ้าสิไป กับพอเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บซ้ำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ เอาแบบเท่ๆอย่างออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุม ผู้แขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลุ่มหัวใจ
เดี๋ยวผมจะลองลดเสียงกลางให้ดูเนาะ
ซ้ำได้
อ่าเห็นไหมครับ อ่า
นี่ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ
ตัวนี้คือหมุนขึ้น ตัวนี้หมุนเสียงกลางเลย
ซ้ำได้
ก็ power กำลังมันไม่ถึงเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็เปิดได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงนี้ดูบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเพลงสากลเนาะ บอกคำเดียวว่าสะเทือนครับ เดี๋ยวลองเพลงนี้มั่งนะครับ ลองเร่งขึ้น สะเทือนเลยครับ
Davi Style, botando o regueiro pra dançar, sem parar, sem parar, sem parar.
ตัวนี้คือ ตัวนี้คือไฟ ไฟรถกระบะนะครับ ไฟรถกระบะมันจะแรงนะครับ ใครอยากเห็นว่าชื่อเพลง อันนี้ครับ ตัวนี้
Essa é a equipe Sensação do Reggae.
เดี๋ยวอีก เดี๋ยวฟังเสียงหลังคา <laughs> เป็นไงครับ โอเคครับก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนเนาะ ไอ้วิธีต่อสายแล้วก็วิธี ปรับนะครับว่าต่อสายยังไงก็ละเอียดยิบเลยในคลิปนี้นะครับ ก็เสียงนี่มันดังดีทุกยี่ห้อแหละครับมันขึ้นอยู่กับเราปรับแต่งเนาะ ก็ยี่ห้อไหนของค่ายไหนเขาก็ดังดีกันหมดเลยนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราปรับนี่แหละครับ อ่าโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ